สวัสดีจ้า มาอีกแล้ววันนี้ วันนี้ ใช้เดียว เพราะว่า เอ่อ เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะคะ เข้าป่า <coughs> หลังจากที่ ตากฝน แล้วก็เจอแดดร้อนมาก วันนี้ตัดขาเห็ดอยู่ที่บ้านทั้งวันนะคะ พอดี ทำเสร็จก่อน สี่โมงเย็นนะคะ ก็เลย แฟนเลิกงานถึงบ้านสี่โมงเย็น ข้ามน้ำก่อน <laughs> ก็เลย ได้โอกาสขออนุญาต คุณสานะคะว่าให้มาส่ง หน่อย เดี๋ยวจะเดินสักสองชั่วโมง มาดูกันค่ะว่าเรา จะได้เห็ดไหมนะคะ เนี่ยเข้ามาก็ได้ โอ้เสียงหอบ หอบไม่ใช่มันเหนื่อยนะ มันแบบว่ามันร้อนอ่ะ อืม ดูสิ เราต้องเอาดอกเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะว่า ดอกใหญ่ๆ ตลาดไม่ต้องการ <laughs> ไม่เข้าใจเลย วันนี้สามสิบองศา นะคะ แห้งๆ ดินแห้งๆนะคะ ตรงไหนละ ต้องเอาทีละดอก ถ้าไม่งั้นก็แตก เห็นไหมนะ อันนี้มันงอ ร้อนมากวันนี้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องจ้า อันดอกเห็ดกับบ่ได้ไทยหันเห็นบ่ <laughs> ดอกเห็ดมันกรอบมากเลย แล้วก็มีแต่ดอกจังสี่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกดอกดอกเด้อจ้า เพราะว่า มันนั่นมีแต่ดอกจังสี่ไง กะสิเก็บแน่บ่เก็บแน่จังสี่ละจ้า ถ่ายให้เบิ่งก็อยากให้เบิ่งแต่ดอกจังสี่เนาะนี่ งามจังสี่ แล้ว มันก็กรอบนำ จับแห้งกับบ่ได้เด้ มันแห้งจนดอกมันขาวหมดแล้วเนี่ย ดูสิ ฝนไม่ตก เดี๋ยวก็จะได้หยุด การเก็บเห็ดสักสองสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่า เขาไม่โตแล้ว ไม่มีการเจริญเติบโตแล้วมันแห้งมากไง อืม โอ้ยเอียงว่าแล้ว ขอได้จ้า โอ้ยยุง โอ้ย คำเร็วก็ไม่ยุ่ง อืมออกได้ล่ะ อืมได้อยู่ ป่านี้ฝนไม่ตกนานมากนะ อืมฝน เห็ดมันก็จะมีเป็นบางป่านะบางป่าก็จะเห็ดสวยมากเลยบางป่าก็จะแบบเนี่ยแคะๆแบบนี้แหละ <laughs> อืมฝนตกมั่งไม่ตกมั่งไงเป็นบางพื้นที่เนาะ ป่าไม่เหมือนกัน ป่านี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละแห้งๆแบบนี้แหละ นี่ค่ะ วันนี้ก็ดู ดอกเห็ดอ้วนๆแห้งๆไปนะคะ วันไหนดอกสวยๆก็ได้มีดอกสวยๆวันไหนไม่มีดอกสวยเราก็ดู อันนี้ถือว่าเขาเขาโอเคมากนะเขาเขา เนี่ยถ้าขายเขาต้องการอย่างนี้นะตลาดอะ แต่ถ้าดอกใหญ่ๆแบบสวยๆแบบที่ถ่ายไปคือดอกใหญ่ๆบานๆนั่นคือ อืมเขาไม่เอาอ่ะอืมคนซื้อเขาไม่ซื้อนะ มันสวยจริงแต่ว่าถ้าถามว่าเปรียบกับความอร่อยสู้ดอกแบบนี้ไม่ได้ตุ่มๆแบบนี้อร่อยกว่า แต่ความสวยเขาจะไม่เหมือนดอกที่บานๆเนาะ อ๋อ เก็บมือเดียวไม่ถนัด จ้ะ บางคนก็จะยังไม่ชินกับดอกแบบนี้ <laughs> นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีนี้ เห็ดเหลืองจะออกรอบสองหรือเปล่า เพราะว่า ปีนี้เห็ดออกแบบ ไม่ตั้งตัวออกแบบงงมาก ปกติแล้ว เห็ดเหลืองเนี่ยที่จะออกเยอะและสวยก็คือเดือนเดือนนี้นะ แต่เขาออกตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า เห็ดจะออกยังไง แล้วก็ออกหลายๆอย่างรวมกันเลยนะ ออกมาพร้อมกันเลยอ่ะ เห็ดมะนงเห็ดมะนาว เห็ดขาลายเห็ดบูนโซบ เห็ดผึ้งเนยเห็ดทุกอย่างอ่ะออกพร้อมกันหมดเลยเรา ไม่เข้าใจ ออกไม่ตามฤดูกาลแล้วก็บางประเทศนะคะ ก็ เห็ดดำก็ออกแล้ว ทักแคนเตอร์แลนด์อะ ออกแล้ว ประเทศอะไรนะวันนั้นดูนอร์เวย์นะอืม เพื่อนอยู่นอร์เวย์ส่งมาให้ดูโอ้โห ออกเฉยเลย เราก็เลยอ้าวที่จริงเขาต้องเดือนเดือนตุลาออกได้ไง งงมาก นั่นแหละ ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะมีเห็ดเก็บอีกนานแค่ไหนเนาะ เอา มีสองดอก สามดอกอันนี้มันอันหลุดละอันนี้เล็กเกิน แต่จะโตหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะ โอ้ยหอบ บรรยากาศในป่ารอยสัตว์มันมารอยหมูอ่ะ มันมาดุนกินมอสรากมอสแล้วก็เห็ดนะคะ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะ โอ เคไปต่อ โอ้ย รุดมือบ่อย มันนั่นกำแห้งบ่ได้จ้ะ พูนนะเห็นบ่ ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆบ่เอาละ หน่อยโพดเนาะ อืม อืม แตก บางคนบอกว่า ข่อยบ่ชินพี่ฝนเจ้าเก็บเห็ดซ่านะข่อยบ่ชิน เอ้ย ก็มีแน่บางมือก็ลวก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 เอาเนาะ เก็บกองไว้กองไว้กองไว้ ลังเทือมันนั่น ทางมันชันเนาะ มันเอากระคุน้ำไปบ่ได้ นี่มือนี่เอามาสองหน่วยเด้ ทุกมือสิเอามาสาม อืม ก็สิหิวขึ้นไปเอาตรงเลงตรงเลง <laughs> มันยากจ้ะ ได้เห็ดใส่เดือนมานำพูละ ก็เห็ดขาลาย เห็นป่ะจ้ะเห็ดใส่เดือนจิมุจิมิไง นี่ไหม มากินแห้ง จะกลับบ้านแล้วจ้า ร้อนมาก ทนไม่ไหวก็เลย เข้ามาเอ้าเจอเห็ด อ๋อนั่งเก็บนี่สองดอกอันนี้จริงๆนะเนี่ยไม่เห็น โน่น อยู่กกไม้นู่นจะเข้าไปเอาได้ไงทีนี้ เข้าไปเอาได้แต่ถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ ตรงนั้นเก็บมาแล้วล่ะจ้ะ แต่ถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันต้องมุดเข้าไป ตรงกกไม้กิ่งไม้มัน ทิ่ม เก็บไม่ได้เก็บยากถ่ายทำยากนะคะแต่ เก็บเอามาแล้ว แล้วก็ได้ตรงนี้อุ้ย ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง สองดอก ดู นี่นะคะ นี่คือในป่า <laughs> ซึ่ง เตี้ยมาก ซึ่งเรา ต้องเดินแบบ ก้มๆไปอ่ะ อืม นี่แหละ พูนะพูน บานพูนเหลืองๆเห็นบ่ พูนน่ะ ดอกบางใหญ่บานหมดแล้วจ้ะ <laughs> บานหมดแล้ว นั่งก็ลำบากนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ ใส่กระคุต่างหาก ดอกบานก็ไว้ต่างหากเลย นั่งเก็บยากจัง ไปมุมนู่นก่อนเด้อ ต้องหามุมนั่งเก็บดีๆ ว่าสิบ่ได้เจอดอกอันบานๆจังซี่เนาะรอบนี้ ได้เจออยู่จ้ะ พูดนะ นี่จ้ะอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ดีแน่ บ่บานปานใด พ่อใดอยู่จ้ะ นี่ล่ะความลำบาก ของการเก็บเห็ด <laughs> แต่ว่าคนมักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ได้เห็ดได้เจอเห็ดมันก็ดีใจเนาะมือใดไป บ่ได้เห็ดเลย มันก็เมิดแห้ง ได้เจอแน่ก็ดีอยู่อันนี้สิใส่กระคุต่างหาก ดอกดีๆงามๆก็สิใส่ต่างหาก โอ้ยหลุดเฟรม พุ่น นี่อีกกลุ่มนึง ไปแบบซาซา สี่หก <coughs> สี่หกโมงแล้วจ้ะ ใกล้สี่หกโมงแล้ว มีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็กนะ ได้ยินเสียงหญ้าไหม ดึงหญ้ามา นะ ยุงยุงยุง ไม่ได้เก็บทุกดอกหรอกนะ เอาแค่ที่ใช้ได้ อันนี้มันติดมาแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็โทรให้แฟนมารับแล้วนะคะ เป็นเวลา จะหนึ่งทุ่มละ เราก็แวะเก็บอยู่ข้างทางนะคะตอนนี้ ถามว่า เดินต่อได้ไหมอ่ะ ก็ได้อยู่แต่ว่ามันร้อนมาก มากจริงๆ นี่ทำไมอะไรมาเตะ จะกลับบ้านแล้ว แปลกใจแห้ง เห็ดเหลืองคือขึ้นอยู่กับตัวใหม่เอ้า อยู่กับโพ่นใหม่แม่อืม มองมาทีแรกว่าอื้อ มันแมนบ่เห็ดเหลืองคือขึ้นอยู่กับอัน บนโพน แมนจ้ะแห้งแห้ง อยู่ทางพุ่นอีกฝั่งหนึ่งก็มี เห็นอยู่ดอกหนึ่งเดี๋ยวได้ ใส่ละ เอาบ่แมนดอกหนึ่งตัวมีสองสามดอกอยู่ เห็นบ่นี่ ขึ้นอยู่กับโพน บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทียอยู่นี่นี่ ป่าเป็นจังซี่ไงมันก็เลยคิดว่าคงบ่เกิด บ่น่ามีหั้นนะ กลุ่มนี้น่าสิเป็นกลุ่มสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ของมือนี้เนาะจ้ะเนาะ คิดว่านะ <laughs> ได้ ได้บ่พอถังได้ถังหนึ่งนั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวก็ได้สิเมื่อเฮือน ใครตัวได้ดอกยังสีงามงาม อันนี้งามของแท้จ้ะ คันบานกว่านี้บ่งามแล้ว อันนี้ก็ล่างดี ออกไปใกล้หอดปากทางแล้วจักสิมีอีกบ่ คันบ่มี ก็คงสิซ้ำนี่แหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอีกก่อนจ้ะไปหอดรถจังบอกเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ อันนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอาน้ำเข้ามานำ น้ำไว้ปากทาง อยู่น้ำแห้ง ถือแต่กระคุเปล่าเข้ามา เอาว่างไว้ปูนอยู่ตั้งไกล หิวน้ำ ห่อนจังสี่กินน้ำดุเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ป่าหญ้าแห้งๆ เฮ็ดกะบ่อัน บ่ใหญ่แล้วก็บ่อยากเกิดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าฝนมาอีกจักสองสามเที่ยก่อนเนาะ เบิ่งอาการป่าก่อนว่า สิเป็นจั่งใดแหน่จะมาเจอกันใหม่อีก เนาะ สิอดได้บ่บุ อืม ได้อยู่ดอกให้เห็ดเกิดก่อนเนาะเก็บมันหลายมือติดกันกัน ปลากระซ้ำเมิดพอดี เราจะเนาะ ให้ปลาได้พักผ่อนซะก่อน เฮากับพักผ่อนนำ อึบ ฟ้าเพื่อนๆดู งามงาม อืม นานๆเจอน่ะแบบว่าไม่ได้เจอบ่อยๆไงเอ้าอยู่ข้างๆมีเห็ดอีก <laughs> เดี๋ยว อ้าวเจอเห็ด เออ ไม่ได้เจอเห็ดนี้นะเนี่ย เจอเห็ดขาลายนะที่จริง อืม ดีดี ขอบคุณนะ อืม อืม มันมันมันไม่ค่อยเห็นใช่ไหมมันไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นแล้วกัน